ทักทายเช้านี้ค่ะ สิพามาเก็บมะเขือค่ะในสวนกินบ่ทันอีกละ <laughs> อยู่สองคนก็กินบ่ทัน แต่ว่าต้องเก็บนะคะ มะเขือก็หลายนี่เด้อ ก็สิต้องเก็บไปก่อนล่ะ ดีกว่าว่าให้มันเฒ่าถิ่มเนาะ ให้มันแก่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ล่ะ วิถีชีวิตของเรานะคะ มีกินไม่อดไม่อยากให้แต่ว่าปลูกค่ะเนี่ย ต้นหนึ่งได้ส่ำนี้แล้วเด้เนี่ย ยังบ่ทันหมดเด้นี่ ยังอยู่อีกสามต้นเด้ <laughs> ผู้ใดอยากบ่ค่ะ มะเขือลายแกงแซ่บๆ เลยค่ะเนี่ย นี่เด้อเนี่ย มากมายคือกันค่ะ สิเก็บให้ดูค่ะ ป๊าด ต้นนี้ ต้นนี้เป็นเกือบ 20 หน่วยพู้นนะคะ มาเด้อค่ะ หลายคักหลายแน่